ไปกันไปกันต่อนะครับไปเร็วๆเลย ไป โอ้ เร็ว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 
ไม่ต้องกลัวนะบันนี่นักดับเพลิงกีกี้มาดับเพลิงให้แล้ว
เออ ขอไปดับเพลิงก่อนนะครับ ขอตัดนะครับโอเคนะ ไป
หมดภัยอันตรายแล้วลาก่อนนะ ลาก่อนนักดับเพลิ
ไป
ง
อืม ไปเลย
ดับเพลิงเสร็จสมบูรณ์มาเติมน้ำใส่รถดับเพลิงกัน
โอ้ ขอตัดนะฮะเพื่อไม่ เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะโอเคเรามาเติมน้ำกัน
ลากสายยาง
โอเคถ้าอยากรู้นะว่าทำไง
หมุนสายยางฉีดให้แน่น
ก็ไปดูก็ไปโหลดเกมได้เลยนะฮะที่
เออท่อไหนที่สามารถต่อได้ เยี่ยมต่อท่อที่เหลือเลย
แอนดรอยนะฮะ ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ อืม ใช่
เยี่ยม
ถ้าอยากรู้ก็ไปโหลดได้เลย
ท่อถูกต่อหมดแล้ว
โอเค เร่ง speed เร่งมือเร่งดิมือโอเค
กรอกหมายเลขที่ถูกต้องเพื่อยกไม้กั้น
สองเจ็ดสามเก้า ไม่ใช่สอง โอเคไป เร่งสิ อืม
เห็นทาง
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
โอเคขอขอไปช่วย
การใช้ห่วงยางจะช่วยให้คนลอยตัวบนน้ำได้นักดับเพลิงกีกี้กำลังไปแล้ว
อืม โอเคนะฮะหลังจากไปช่วยเสร็จนะฮะช่วยตกน้ำเสร็จนะฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วเราแล้วเราก็
นักดับเพลิงกีกี้เราจะทำไงดีลูกสุนัขจิ้งจอกปีนขึ้นไปแล้วก็ติดอยู่บนต้นไม้
โอเค เราไปทำภารกิจนะฮะ
ช่วยพวกเขาที สามารถยกบันไดเพื่อทำการช่วยเหลือได้นักดับเพลิงกีกี้เตรียมออกเลยแมงมุมเพื่อทำลาย
เออ ย้ายแมงมุม
มัน
โอ้ ย้ายแมงมุมไปแล้วอือหือโอเค
หมดภัยอันตรายแล้วลาก่อนนะ ลาก่อนนะกีกี้
ไป อืม อืม อืม
ช่วยด้วย
แทนแทนแทน ไป
ดูสิ ในสระน้ำมีน้ำไม่พอ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถข้ามสะพานไม้ไปได้ มาเติมน้ำในสระกัน
โอเค โอ้เด็ด ถึงจุดสุดยอดไม่ใช่หรอ มึงเหลี่ยมกูแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ใช่โอ้โหเวียนเอ้ยถึงจุดสุดยอด
โอ้ไม่ไฟไหม้ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีคนติดอยู่ข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตเต็มเลยนักดับเพลิงกิกี้มาช่วยพวกเราที
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องด่วนเร็วเข้ากิกี้
ถังดับเพลิงสามารถใช้ดับเพลิงได้ นักดับเพลิงกีกี้เตรียมตัวออกเลย
อืม ไป อาจารย์เอตัวเองหยอกหยอก โอเค นี่มีทางสักไหม ไม่มีหรอก โอ้โห โอ้
เห็นทางไม่ชัด กรุณาคลิกที่ปัดน้ำฝนเพื่อทำความสะอาดกระจก
โอ้โหสุดจริง หยุดก่อน ถามว่าหยุดไปไหนไม่รู้ว่าจะหยุดทำไม โอเคตัดคลิปเดี๋ยวให้ตัดคลิปก่อน ถ้ามีใครโทรมาเดี๋ยวตัด
ขยับ
โอเคไป ไม่มีคนไม่มีข้างหลังนี่หว่าไม่ไป
รถดับเพลิงกลับมาจากทำภารกิจสำเร็จแล้ว
โอเค
มาทำความสะอาดกัน
ทำความสะอาดกัน บาย
ลากสายฉีดน้ำเพื่อทำความสะอาด
น้ำชีชีชี ไม่ใช่ น้ำมี
แตะที่ปุ่มเพื่อฉีดน้ำทำความสะอาด ขัดรถให้สะอาด
โอเค โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอย่าลืมนะฮะ กดติดตาม